Channel นะครับ ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเอาอาหารมาส่งหมอหนุ่มนะครับ
หิวแล้วหมอหนุ่มเขามีช้อนด้วยว่าหมอหนุ่ม
อืมฮึ มี
เดี๋ยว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 ขอ
มีอะไรมั่ง
อันนั้นมันเป็นช้อนขนม
ข้าวหน่อย ไหน
ช้อนไปกินข้าวนี่ครับ
มาไหนช้อนกินข้าวอ่ะ
เอาไว้ตักข้าวเหนียวไง
โอ้
ตักข้าวเหนียวนี่
มีปลา
ช้อนไปตักข้าวเหนียว
ปลาดุกปลาแห้ง
นี่ให้มาด้วยครับ
ปิ้งไก่ข้าวเหนียว
อันนั้นช้อนมันติดมาด้วยค่ะ มันไม่มีขนมอยู่สาม
อือฮึ
สามมื้อเหรอสาม
อันนี้ อันนี้แม่ผู้ใหญ่บ้านเอามาส่งให้ถึงที่เลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้มื้อเช้า
อ๋อครับ
มื้อเย็น
นี่
แบบ แบบราคาไม่เกี่ยงราคาใช่ไหมว่าจะมาส่ง
ค่ะได้เท่าไหร่ก็ส่งให้ค่ะ
ขอขอแต่ว่าให้โทรมา
สิบบาทก็มาค่ะ
ก็
อ๋อขอขอแต่ให้โทรมาเนาะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้าสิบบาทก็มา
อ่าเบอร์โทรอะไรครับแม่ผู้ใหญ่บ้าน
ศูนย์แปดสองค่ะ
อ๋อ
อ่า
ศูนย์สี่แปด
แล้วครับ
มันติดมานะฮะ
สี่สี่สองหกนะคะ
อ๋อครับ
มันติดมานะฮะมัน
ครับครับ
เดี๋ยวเชิญกินกันทุก
มันมาจาก
อย่างนี้เดี๋ยว
คนนะขนมก็กินไม่หมดแล้ว
เฉยๆนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมากมา
ส้มตำยังมีขายอยู่ไหมครับ
แล้วก็แบ่งกันกิน
อ๋อก็มีขายอยู่จ้า
อ๋อโอเค
สามมื้อเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะตั้งไว้นะครับใครกินก็กินเลยนะเพราะว่า
เนาะ อยากได้ใช้บริการส้มตำนะครับ เป็นหลักเลย
ได้กินด้วย
เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินส้มตำ
ข้าวข้าวปลาดุกแล้วก็ข้าวปิ้ง
อืม
ไก่ย่าง
ไก่
เอาเรามาดูหมอหนุ่ม
ขอบคุณครับแม่ผู้ใหญ่ครับ
แล้วก็มีช้อน
ครับ
มีช้อนมาให้
แม่ออฟเดลิเวอรี่นะฮะ
ดูหมอหนุ่มนะ เอา
ช้อนมาให้ด้วยสาม
แม่ผู้ใหญ่บ้านก็รีบกลับเลยนะครับ ส่งเสร็จก็รีบกลับเลย
บริการทุกระดับ
แม่ผู้ใหญ่กลับเลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็กินกันเลยนะกินได้ทุกคนนะเดี๋ยวหมอหนุ่มก็กินแล้วนี่แหละ
เออ เออ
เดี๋ยวไทยเสร็จก็
อ่า
รอให้แปดนาทีก่อน
อันนี้ต่อไป
เดี๋ยวไปหาน้ำมากินก่อน
ต่อไปแม่ผู้ใหญ่บ้านถ้าว่าขายดีนะครับ ก็จะมี
เดี๋ยวไปหาที่ร้านแม่มาต่อยก่อน
อ่า มีคล้ายๆแก๊ปนะครับมีมาส่งให้เลย
ส่งได้เลยนะแม่
แกส่งเอง
ประมาณนั้นแหละครับ
ส่งถึงที่เองเลยนะครับ
<laughs> เอาก็มันก็คนสั่งเยอะไง <laughs> ก็ต้องมีแก๊ป <laughs> เอาต่อไปไม่แน่นะโกโกกจะมีแก๊ปนะ
หานมเปรี้ยว
แก๊ปส่งอาหาร
นี่แม่ผู้ใหญ่
นมเปรี้ยวกินข้าวหรือยัง
<laughs> อ่า
กินทุกคนตรงนี้นะ
กินข้าวหรือยังหิวยังหิวยัง
อ่า จะเปรี้ยวนะครับ จะเปรี้ยว จะเปรี้ยว
หิวหรือยังหิวหรือยังครับเปรี้ยวนะฮะ
งองแงแต่เช้าเลย อ่า แม่ผู้ใหญ่บ้านมาคุยอะไร
นะครับยังไม่เอาออกนะฮะ ไปไปไปทุกคนก็ทำ
ไม่ถูกตัวเส้นนะแต่คะแนน
มาแล้วก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่แห้งสนิทนะครับก็ยังเอาลำโพง
มันหยัง
วันนี้โอ้โห แม่คำใส แต่งตัวสวยแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้
ครับ
แม่คำใส
เป็นอะไร หิวแล้วเหรอ
วันนี้แม่คำใสคือแต่งตัวสวยแต่เช้าแท้ เหรอ ไหว้ขอพรให้ เอฟ ซี บ่ครับแม่ผู้ใหญ่เอ้ยแม่แม่คำใส อ๋อ แล้วมีลำด้วยไหมครับ แล้วมีลำด้วยไหมครับ แล้วมีลำด้วยไหมโอ้ไหว้อย่างเดียวเนาะ อืมอ่าอ่า
อะไร
อ่าคุณคุณแม่คำใสอ่าถ้าใครอยากให้คุณแม่คำใสขอพรให้อ่าอ่าติดต่อเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าหก
อ่า
ห้าศูนย์สาม
ครับ
หกสามสี่หนึ่งค่ะ
ครับ รับตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
จะให้ แล้วแต่เอฟ ซี
ได้หมดค่ะ
อ่าได้เนาะ
ก็ติดต่อศูนย์เก้าหก
อ่า ครับ
ห้าศูนย์สามหก
ครับ ติดต่อป้าคำใสนะครับ
สาม
เพราะว่า
สี่หนึ่ง
ช่วงนี้ป้าคำใสก็ค้าขายก็ลำบากเนาะ
จะใครจะ
ก็อยากให้ป้าคำใสได้มีรายได้ได้ได้อยู่ที่นี่กับลุงพลเนาะ
ขอพรแล้วก็ จะขอพรแล้วก็ สมหวังหรือว่าต้องการ
อ่า อ่า
ขอพรขายที่หรือว่าบวงสรวงให้อยู่ดี
ผมมาเห็นป้าคำใสตั้งแต่ยุคแรก
มีแรง
ๆ เลยตอนนั้นป้าคำใสยังเก็บหน่อไม้เก็บหน่ออะไรมาขายเนาะ
ขายหน่อไม้ เห็ดหอมยังหมด
ตอนนี้ก็ มาขายเสื้อผ้า โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ